คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและความรุนแรง อาจมีคำที่ไม่สุภาพ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ พวกเราสร้างคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอื่นใดแอบแฝง ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เมื่อกี้แบบ หมาเห่าหมาเห่าอ่ะ
สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทั้ง ยี่สิบ คน เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด เด็กชลบุรีอย่างกูก็ต้องมาล่อนบางแสนนะตั้งแต่กูแตกเนื้อสาวกูก็ยังไม่เคยเห็นบางแสนสวยเท่านี้มาก่อน ปกติแถวนี้กูจะเห็นคนชักว่าวไปวิ่งไป เนื่องด้วยจะมีลมตลอดทั้งวัน
Oh my God!
โอเคหลายคนอาจจะกลัวและไม่กล้ามาบางแสนตอนนี้
แล้ววันนี้มาทำไมอ่ะ
เผื่อเจอเรือดำน้ำผ่านมาแถวนี้
Run.
โอเคเรามาเดินดูรอบๆบางแสนกันดีกว่า เผื่อว่าจะเจอลุงพลคนขายไก่ปิ้ง วันก่อนอยากแย่งไมโลในมือกู พอกูบอกไม่ให้ก็ผลักกู ลุงไม่น่ารักเหมือนตอนแรกเลย โอเคเรามาเล่นน้ำกัน โอ้ shit มาทะเลแต่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนจะแก้ผ้าเล่นน้ำก็กลัวปลาตาย ช่วงนี้คนยิ่งไม่กินอาหารทะเลอยู่
ไหนๆก็มาบางแสนทั้งที วันนี้ขอมารับไอทะเลกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีชุดมาเปลี่ยน แต่วันนี้ยังไงต้องขอเอาน้ำแตะเท้าก่อนกลับบ้านค่ะ รู้สึกคิดถึงทะเลมาก มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอยากนั่งบนเก้าอี้ชายหาด แล้วก็สั่งไก่ย่างส้มตำกินกัน แล้วก็มองดูคนตกบานาน่าโบ๊ทด้วย เพื่อนๆมี feel แบบนั้นกันบ้างไหมคะ แต่บางแสนวันนี้แตกต่างจากวันก่อนๆมากเลยล่ะค่ะ ใครที่ได้มาชายหาดบางแสนในช่วงนี้นะคะ ขอบอกว่าที่จอดรถเยอะมาก ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องจอดรถซ้อนคันกันเลยล่ะค่ะ คนน้อยๆอย่างนี้นะคะ ใครอยากเล่นน้ำ อยากจะใส่อะไร อยากถ่ายรูปแบบไม่มี photobomb ต้องมาช่วงโควิดแบบนี้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเรื่องการรักษาระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ห้ามดื่มสุราด้วยค่ะ บางแสนในวันนี้น้ำเลยดูใสมาก หาดทรายก็สวยมากค่ะ ถ้าพูดถึงชายหาดบางแสน หลายๆคนน่าจะนึกถึงชายหาดที่เต็มไปด้วยผู้คน ร้านอาหารเด็ดๆ บุฟเฟ่ทะเลเผาแบบไม่อั้น ที่เที่ยวกลางคืน แล้วก็คาเฟ่สวยๆใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่าเบาได้ให้เบาค่ะ งั้นเราหันมาเที่ยวแบบชิลๆกันไปก่อนนะคะ
โอเคพอกูเดินมาเรื่อยๆก็นึกถึงเรื่องเมื่อเช้านี้ คือกูตื่นมาแล้วกูอยากกินน้ำมะพร้าวมาก กูก็เลยปั่นจักรยานมาโดยใช้ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอกูมาถึงกูก็หาร้านที่มีน้ำมะพร้าวไม่เจอ เลยตัดสินใจว่ารอไปกินน้ำมะพร้าวที่บ้านก็ได้
What? What the fuck?
ส่วนหาดวอนนภาเป็นชายหาดตอนใต้ของหาดบางแสนค่ะ บริเวณวงเวียนบางแสน ลงไปทางใต้อีก สอง กิโลเมตร มีบรรยากาศเงียบสงบกว่าหาดบางแสน แล้วใครที่ชอบถ่ายรูป ยังมีคาเฟ่สวยๆอีกเยอะเลยค่ะ จากนั้นลองเดินเลาะชายหาดมาเรื่อยๆนะคะ จะพบกับศาลเจ้าพ่อแสน เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมีโอกาสได้เดินทางมาที่บางแสนแล้ว แต่อาจจะไม่เคยทราบว่าที่นี่เองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชายหาดนะคะ ศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำชายหาดบางแสน ก็คือศาลเจ้าพ่อแสนค่ะ ตั้งอยู่ริมถนนชายหาดบางแสน เยื้องกับโรงแรมบางแสนเฮอริเทจ ถ้าใครที่มาเที่ยวแต่กำลังทุกข์ใจ งานมีปัญหา ธุรกิจกำลังแย่ เป็นโอกาสดีเลยค่ะ ที่จะพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี ศาลเจ้าพ่อแสนแห่งนี้นะคะ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวแสนสุขให้ความเคารพนับถือมาก มีประวัติความเป็นมาควบคู่กับแม่สามมุก จากที่แอบถามคนแถวนี้นะคะ จริงๆแล้วขอพรท่านได้ทุกเรื่องค่ะ แต่จะทรงช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องการงาน และธุรกิจเป็นพิเศษ รู้อย่างนี้แล้ว คราวหน้าคราวหลัง ใครมีโอกาสเดินทางมาที่บางแสน อย่าลืมมาขอพรท่านนะคะ พูดจบแล้วก็ไม่รอช้าค่ะ ขอไปสักการะท่านก่อนนะคะ
Few moments later. A few minutes later. A few inches later. Twelve seconds later. Three days later. Three weeks later. Many months later. Six and a half hours later. One eternity later. Two thousand years later. Three twenty-eight A M Tomorrow. Day two, day three, day four.
โอเค กูเชื่อแล้วว่าปัญหาของมึงเยอะมาก แต่มึงจะนั่งเล่าปัญหาทั้งชีวิตของมึงไม่ได้
ใครที่ขอพรแล้วสำเร็จก็จะนำรูปปั้นไก่ชน น้ำแดง น้ำชา ของหวาน แล้วก็พวงมาลัย มาถวายเรียงรายแบบนี้แหละค่ะ ศาลเจ้าพ่อแสนก็เลยจะสวยงามแบบที่เห็นเลยค่ะ สถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาสามมุกนะคะ
You scared the shit out of me! Hey, take it easy, motherfucker. โอเค เวลากูตกใจกูมักจะพูดภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้กูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน ผ่านมาสามชั่วโมงกูหายตกใจแล้ว เราไปไหว้เจ้าแม่เขาสามมุกกันดีกว่า
วิวเส้นนี้สวยมากเลยค่ะ มีศาลาให้นั่งพัก อากาศก็ดีดี มองเห็นน้ำทะเลสีเขียวอมฟ้า น่ามาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆ แต่นอกจากจะต้องระวังลิงแล้ว ต้องระวังสุนัขละแวกนี้ด้วยนะคะ เขาขี้ตกใจค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะมีความรักทั้งหลายคะ ใครอยากจะสมหวังในความรักต้องมาที่นี่ค่ะ ศาลเจ้าแม่สามมุก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานเรื่องเล่า ที่เกิดจากความรักอมตะของสามมุก หรือสาวมุก สาวชาวบ้านที่อาศัยอยู่กับยาย ที่ได้พบรักกับแสน บุตรชายของกำนันที่บ้านอ่างหิน ในตำนานเล่าว่า วันหนึ่งสามมุกเก็บว่าวของแสนที่หลุดลอยมาได้ แสนจึงมอบว่าวนั้นให้เธอเป็นที่ระลึก ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน และได้นัดพบกันที่หน้าผาริมทะเลแห่งนี้เรื่อยมา แต่เรื่องนี้จบลงอย่างน่าเศร้า เพราะความรักของทั้งคู่ถูกกีดกัน สามมุกจึงได้ตัดสินใจ กระโดดลงจากหน้าผาแห่งนี้ที่ทั้งสองได้พบรักกัน ส่วนแสนเมื่อทราบเรื่องก็กระโดดหน้าผาตายตามคนรักไป ต่อมาภูเขาลูกนี้จึงถูกเรียกว่าเขาสามมุก และชายหาดใกล้ๆกันนั้นถูกเรียกว่าหาดบางแสน ศาลที่เราเห็นแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเดิมของเจ้าแม่สามมุกค่ะ แม้ตำนานเรื่องนี้จะเกิดขึ้นนานมากแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่ซาบซึ้งใจสำหรับผู้ที่ได้ฟัง ศาลเจ้าแม่สามมุกจึงเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวชลบุรี และชาวไทยทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่เขาสามมุกกันดีกว่าค่ะ และในบริเวณทางเข้าก็จะมีพระประธานแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ ด้านในศาลเดิมของเจ้าแม่สามมุกจะไม่ได้ใหญ่มาก อย่างเบื้องหน้าที่เห็นอยู่ก็คือเจ้าแม่สามมุกค่ะ
โอเคหลังจากที่ขอพรขอให้เจอคนดีๆ ก็ไม่เจอลุงพลคนขายไก่อีกเลย หลังจากนี้กูเชื่อว่าเขาจะไม่ไปแย่งไมโลจากมือใครอีก
แล้วใครที่มีโอกาสมาเที่ยวชลบุรี ก็เที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal กันค่ะ คลิปหน้ายังไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย